หนูนี่
หนูนิดนี่ลูก
เปล่าหนูออก
หนูอ่านเหรอหนูชอบเหรอชอบไหมคะลูก
หนูนี่จับไปยานมา ตัดต้นไม้อยู่
อ๋อเขาอ่านนิทานให้ฟัง ของขวัญเอาตัวไหนโอ้มีให้เลือกเยอะเลย
ใส่ฝั่ง ใส่สองฝั่ง ใส่ตรงนี้ยังฝั่งใส่สบาย
สองฝั่งนะ
ปล่อยดิปล่อยดิปล่อย
ปล่อย
ไอ้ฝั่งหนึ่ง
ป๊าป๊า ให้ป๊าป๊าหมุนให้
พร้อมยัง
พร้อมอย่างหนึ
รอรับตรง่นี้นะ
ง
หนึ่ง
สองสาม
ไป
หมุนหมุนหมุน
เฮ้ยมาแล้วเอาหยิบมา
<laughs> เป็นตัวไหนตัวไหนไหนโชว์เพื่อนดิ
เฮ้ยสไปเดอร์
อุ้ย
เฮ้ยมันน่ารักมากเลยอ่ะเอาอ่ะจะเลี้ยงมันไหม
เอาน้องไปเลี้ยงนะลูกนะ
เลี้ยงนะ มาแกะ
โอ
ตรงนี้
้
แกะให้
แกะดิป๊าป๊าแกะป๊าป๊าแกะ
หนูมีจูจีด้วย
มีซูชิด้วยนะเพื่อนๆ
มันนิ่มมากเลยนะของขวัญ
โอ้ดูดิดูดิ
ได้ อันนี้มากเอา
เฮ้ยเดี๋ยวนะจับ
<laughs> ดึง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 
นิ่มไหม
ไหนโชว์เพื่อนๆดิ
นิ่มไหมน้องนิ่มไหม่
นี
ต้องเลี้ยงนะต้องเลี้ยงน้องนะ
<laughs> ต้องเลี้ยงน้องไหมลูก
น้องให้นอนให้น้องนอนในนี้น้องนิ่มอ๋อจับน้องนิ่มไหมลูก
<laughs> ขวัญชอบเหรอ
หนูเอาไปค่ะ
ไหน
นิ่มมาเยอะจับเลย
ไหนแม่จับดิ
โคตรนิ่ม
ดึงดึงวิวิไม่ยุยกลัว น้องขวัญมาถ่ายรูปคู่กับตู้ก่อนเร็ว
ก่อนถ่ายรูป
โอ้เพียบเลย ขวัญหันมา โชว์ด้วยโชว์โชว์ ดึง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 
เดี๋ยว
ยืนก่อนยืนก่อน
ดูด้วยชูมือ
ขวัญได้อะไรมา เฮ้ยได้ลูกโป่งด้วยพี่ให้มาเหรอ
ระวังแตกระวังแตก
<laughs> เจ้ามดเจ้ามดให้มา
มดให้มาเหรอ
อ๋อแม่มดไง <laughs> เขาเรียกว่าเจ้ามด
จริงๆอ่ะหนู
โดนพี่
แต่โดนพี่เขา โอ้ มีอะไรน่ะ
หนูอยากเอาอ่ะ
มีไดโนเสาร์ด้วย มี รถไฟ อ๋อน้องขวัญชอบเนี่ยเหรอแฮร์รี่พอตเตอร์เหรอ ขวัญชอบเหรอเนี่ยเหรอเจ้ามดเนี่ยเหรอเขาเรียกว่าพ่อมดแม่มดไม่มีปราสาทด้วย ของขวัญแวะแล้ว มีของเล่นนวดเป็นร้านหนังสือ
หนูอยากได้เหมือนกัน
หนูอยากได้เหรอคะ นี่ไงมีนิทานด้วยที่แม่ชอบเล่าให้น้องขวัญฟังไง
สีนิ่มๆ
นิทานเจ้าหญิง
ดูหนูเอาได้ไหม
ได้สิ โอ้มีอะไรบ้างนะเขาชอบดูนิทาน
นิทานเพียบเลย
นิทานเหรอลูก
นั่งได้ไหม
นั่งได้ไหม ขวัญชอบเหรอ
อะไรอ่ะ
โอ้โหนั่งอย่างนี้เลยเหรอ
อะไรอ่ะแม่
ไหนหันมาสิ โอ้โชว์สิโชว์เพื่อนสิ
นี่
ว้าว
อาจารย์ยังคุยอยู่อาจารย์ยังอยู่
ใครอ่ะนี่เขาเรียกว่าอะไรแขน
อาจารย์ เอ๋ ยังแย่งอยู
เรน่อยู่ไปดูตรงนู้นนี่มีอะไรกับป๊าป๊าไปดูซิลูกเอาเก็บที่เดิมด้วยที่ไหนน้องขวัญเก็บตรงไหนคะ
เก็บตรงนี้
น้องขวัญเดินดูซิมีอะไรบ้างชอบหนังสือเหรอ มีอะไรบ้างนะ ขวัญชอบเหรอ
นี่หนูชอบแม่
อ๋อชอบมดเหรอเจ้ามดกับตั๊กแตน
แม่มือ ยังกินข้าวอยู่
อ๋อ
ข้าวอยู่
เอาเก็บที่เดิมนะลูก อันนี้ไม่แพงนี่แบบว่า35 บาทเอง
อันนี้ของอันนี้
น้องแป่งฟันผุน้องแป่งไม่แปรงฟันไงแปรงฟันผุ
<laughs>
เนี่ยน้องแป่งกินนมแล้วไม่แปรงฟันฟันจะผุนะ
ถ้าใครกินขนมแล้วไม่แปรงฟันนะฟันผุแน่ เดินดูเดินดู
เดี๋ยว
หนูนิด หนูนิดนี่ลูก
นี่เปล่าหนูอ่าน
หนูอ่านเหรอหนูชอบเหรอชอบไหมคะลูก
หนูนี่จับไปการมา ตัดต้นไม้อยู่
อ๋อเขาอ่านนิทานให้ฟัง ไหนอ่านยังไงลูกอ่านยังไง
อ่านว่าแล้ว
ดูว่าเปิดได้ไหม
อ่าน ได้
หนูนิด
นี่
นี่เปิดหน้านี้เนี่ยหนูนิดทำอะไรอยู่ลูก
ไอ้เรื่องจบมีอยู่นี้
ตบมือเลยเหรอ
อันนี้เป็นผีเสื้อดู
มีผีเสื้อมีดอกไม้ เก็บตรงไหนข้างบนตรงว่าตรงข้างบนหรือเปล่าลูก ไปตรงไหนอีก
น้องยังอยู่ป่ะน้องอ่ะ
น้องอยู่บนรถ
น้องอยู่บนรถไหน
อันนี้น้องขวัญมีเยอะแล้วของเล่นอ่ะ
น้องเต่านี่
อุ้ยมีไดโนเสาร์ด้วย
ได้
ตัวใหญ่เลย
เฮ้ยดูนี่ ดู ว่าหนูอันนี้หนูอยากได้อะ
อะไรนั่นเป็นคำศัพท์ตัวต่อน้องขวัญรู้จักเปล่า
ลูกตา
หืม
แม่รู้ ดูนี่
อ๋อนี่มันซอมบี้
หนูอ่าน
อ่านไม่ได้เนี้ยน้องขวัญดวนใหม่ อ๋ออ่านได้เหรออ๋อเปิดได้แม่นึกว่ามัน ปิดไว้
เฮ้ย
ระวังระวังขาระวังขา
ดูอย่างนี้ไม่ได้น้องขวัญน้องขวัญ
ไปดู
ไปดูอันอื่นดีกว่าเนาะ
ดูนู่นตาป้าจับมือ
เฮ้ย
ปล่อย หนูอยากได้ <laughs> พอยังไปดูอย่างอื่นบ้าง นะ ขวัญชอบไหม มีนั่งดูด้วย ดูขวัญมาแล้วนะมาแล้ว โอ้ขวัญชอบขวัญชอบ ว้าว ยินดูน้ำพุยินดูน้ำพุ ไปยังลูก ไปดูคนอื่นบ้างจับมือป๊าป๊า โอ้ได้ขนมเต็มมือเลยป๊าป๊า คนเยอะมากเลย ป๊าแวะซื้อเกี๊ยวอีกแล้ว โคตรเกี๊ยวอร่อยมาก กิน กล่องใหญ่กล่องนึงพอ เดี๋ยวกินไม่หมด น่ากินมากเลย
ที่ร้านของเล่นร้านใหญ่โกดังของเล่น